สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของแฟนฟุตบอลอาเซียน ไทยชนะสิงคโปร์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน รายการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรอบแบ่งกลุ่มแมตช์ที่สามทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์ ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเป็นฝ่ายชนะสี่ประตูต่อสองเก็บสามคะแนนเพิ่มเป็นเก้าคะแนนจากการชนะสามแมตช์ เข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่มอย่างสวยงาม สำหรับแมตช์ต่อไปแมตช์สุดท้ายของรอบนี้ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในเพจฟุตบอลอาเซียนก็มีแฟนฟุตบอลอาเซียนได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นช่วงต้นครึ่งแรกโดนนำไปสองประตูคิดว่าทีมชาติไทยคงจะกลับมาไม่ได้แล้ว ชื่นชมสปิริตนักสู้ของนักเตะทีมชาติไทยยอดเยี่ยมมาก ในเพจฟุตบอลอาเซียนก็มีแฟนฟุตบอลอาเซียนได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของแฟนฟุตบอลอาเซียนท่านแรกครับ ในช่วงต้นครึ่งแรกโดนนำไปสองประตูคิดว่าทีมชาติไทยคงจะกลับมาไม่ได้แล้ว ชื่นชมสปิริตนักสู้ของนักเตะทีมชาติไทยยอดเยี่ยมมาก คิดว่ารอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยจะต้องเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียของฉันเดือดและมันแน่นอน ท่านต่อไปครับ แมตช์ที่ทีมชาติไทยชนะทีมชาติมาเลเซียของฉันหนึ่งประตูต่อศูนย์ คิดว่าทีมชาติไทยคงไปไม่ถึงแชมป์แน่นอน แต่ชัยชนะเหนือทีมชาติสิงคโปร์สี่ประตูต่อสองฟอร์มแบบนี้มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นแชมป์ ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยจากแฟนฟุตบอลสิงคโปร์ แมตช์นี้ทีมชาติสิงคโปร์ทำผลงานได้ดีในช่วงต้นครึ่งแรกได้สองประตูนำก่อน แต่ครึ่งหลังหมดแรงก็เลยทำให้สปีดบอลช้าขาดความแม่นยำรูปเกมก็เลยเปลี่ยน ท่านต่อไปครับ ยกให้เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทย ยากมากที่จะมีทีมจากอาเซียนยิงนำทีมชาติไทยก่อนสองประตู แมตช์นี้ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมป์ยินดีด้วยจากฟิลิปปินส์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ไม่สงสัยทำไมทีมชาติไทยชนะทีมชาติตีมอร์เลสเต้ของฉันสี่ประตูต่อศูนย์ ขนาดโดนยิงนำก่อนสองประตูยังพลิกกลับมาชนะสี่ประตูต่อสองได้ยอดเยี่ยมมาก ฟันธงทีมชาติไทยจะเป็นแชมป์อาเซียนอีกสมัย ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยและเสียใจกับทีมชาติสิงคโปร์อุตส่าห์ยิงนำก่อนสองประตู เป็นเกมการแข่งขันที่สู้กันด้วยเทคนิคและสปิริต หวังว่าทีมชาติไทยจะมาตามนัดในแมตช์ชิงชนะเลิศกับทีมชาติเวียดนามของฉันนะ ท่านต่อไปครับ ยอมรับทีมชาติไทยแข็งแกร่งจริงๆยินดีด้วยจากแฟนฟุตบอลลาว ขนาดโดนยิงนำสองประตูก่อนยังพลิกกลับมาชนะสี่ประตูต่อสอง ฟันธงทีมชาติไทยจะได้เข้าชิงชนะเลิศและมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์ ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยกับชัยชนะและเข้ารอบรองชนะเลิศจากเมียนมา ทีมชาติสิงคโปร์เล่นดีในช่วงครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังโดนทีมชาติไทยไล่เพรสซิ่งและเพิ่มสปีดบอล ก็เลยทำให้หมดแรงโดนยิงอีกสามประตู ท่านต่อไปครับ แน่นอนตามทฤษฎีทีมชาติกัมพูชาของฉันยังมีสิทธิ์เข้ารอบรองชนะเลิศถ้าแมตช์สุดท้ายชนะทีมชาติไทย แต่ทีมชาติสิงคโปร์กับทีมชาติมาเลเซียต้องเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ด้วย แล้วเจอกันที่กรุงเทพ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ในฐานะแฟนฟุตบอลเวียดนามไม่คิดว่าทีมชาติกัมพูชาจะมีศักยภาพเอาชนะทีมชาติไทยได้ แค่ได้หนึ่งประตูกับทีมชาติไทยก็ถือว่าเก่งแล้ว ฟันธงทีมชาติไทยจะชนะทีมชาติกัมพูชา สิบ ประตูต่อศูนย์ ท่านต่อไปครับ ยินดีด้วยจากแฟนฟุตบอลบรูไน ช่วงปลายครึ่งแรกตามมาสองประตูต่อหนึ่งคิดว่าครึ่งหลังทีมชาติไทยคงเปิดเกมรุกเต็มที่ และก็ได้เห็นศักยภาพความเป็นเจ้าอาเซียนของทีมชาติไทยมันยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อไปครับ แมตช์ที่เจอกับทีมชาติมาเลเซียของฉันคิดว่านักเตะผลัดใบของทีมชาติไทยจะมีศักยภาพนิดเดียว แต่แมตช์นี้โชว์ให้เห็นว่าฉันคิดผิด หวังว่าแมตช์สุดท้ายทีมชาติมาเลเซียจะชนะเข้ารอบตามทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ ในช่วงต้นครึ่งแรกทีมชาติสิงคโปร์ของฉันนำสองประตูต่อศูนย์ คิดว่าทีมชาติสิงคโปร์น่าจะคุมเกมได้และยิงได้อีกสักหนึ่งประตู แต่จุดเปลี่ยนของเกมอยู่ที่ช่วงปลายครึ่งแรกที่ทีมชาติไทยตามมาเป็นสองประตูต่อหนึ่ง ท่านต่อไปครับ วิเคราะห์ก่อนเกมคิดว่าทีมชาติไทยจะเปิดเกมรุกใส่และได้หนึ่งประตูขึ้นนำก่อนในช่วงครึ่งแรก แต่กลับโดนทีมชาติสิงคโปร์ยิงนำก่อนสองประตู สุดท้ายทีมชาติไทยก็พลิกกลับมาชนะสุดยอดมากจากอินโดนีเซีย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คิดว่าถ้าเป็นทีมชาติอินโดนีเซียของพวกเราโดนยิงนำก่อนสองประตูคงกลับมาแบบนี้ได้ยากเต็มที่ก็แค่เสมอ ยินดีกับทีมชาติไทยและเสียใจกับทีมชาติสิงคโปร์ ฟุตบอลลูกมันกลมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ท่านต่อไปครับ ยินดีด้วยจากเมียนมาคิดว่ารอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซีย และจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติเวียดนามหรือไม่ก็เจอกับทีมชาติสิงคโปร์อีกครั้ง แต่สุดท้ายทีมชาติไทยก็จะคว้าแชมป์ ท่านต่อไปครับ ไม่สงสัยทำไมแฟนฟุตบอลไทยถึงโจมตีนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ ในแมตช์อุ่นเครื่องที่เสมอกับทีมชาติลาวของฉันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เพราะเชื่อว่านักเตะทีมชาติไทยชุดนี้มีศักยภาพมากกว่านักเตะทีมชาติลาวและแมตช์นี้ก็โชว์ให้เห็นแล้ว ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยจากแฟนฟุตบอลฟิลิปปินส์ นักเตะมีศักยภาพสปิริตยอดเยี่ยมทีมเวิร์กดีเหมาะสมแล้วกับชัยชนะในแมตช์นี้ ส่วนทีมชาติสิงคโปร์ก็เสียใจด้วยนะอุตส่าห์ขึ้นนำก่อนสองประตู ท่านต่อไปครับ แมตช์ที่ผ่านมาทีมชาติกัมพูชาของฉันถือว่าประสบความล้มเหลว แต่แมตช์สุดท้ายกับทีมชาติไทยจะเป็นแมตช์ที่ทีมชาติกัมพูชาประสบความสำเร็จมากที่สุด ด้วยการยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยในบ้าน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ในฐานะแฟนฟุตบอลเวียดนามขอบอกให้แฟนฟุตบอลกัมพูชาตื่นจากฝัน เป็นไปไม่ได้ที่ทีมชาติกัมพูชาจะเอาชนะทีมชาติไทยในบ้าน ขนาดเจอกับทีมชาติตีมอร์เลสเต้ยังเกือบแพ้คาบ้านฝันจะเอาชนะทีมชาติไทยมันบ้าไปแล้ว ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยและเสียใจกับทีมชาติสิงคโปร์ ไม่มีข้อสงสัยสำหรับชัยชนะในแมตช์นี้ของทีมชาติไทยจากตีมอร์เลสเต้ เพราะทีมชาติไทยแข็งแกร่งและยอดเยี่ยมมากสมแล้วที่เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ท่านต่อไปครับ คิดว่าถ้าทีมชาติมาเลเซียของฉันถูกยิงนำก่อนสองประตูแบบนี้คงพลิกกลับมาชนะได้ยากเต็มที่ก็ได้แค่เสมอ ต้องชื่นชมสปิริตและทีมเวิร์คของนักเตะทีมชาติไทยทุกคน หวังว่าจะได้เจอกันอีกครั้งในแมตช์ชิงชนะเลิศ ท่านต่อไปครับ วิเคราะห์ก่อนเกมว่าทีมชาติสิงคโปร์ของฉันจะได้เปรียบทีมชาติไทยเพราะมีนักเตะประสบการณ์มากกว่า ซึ่งมันก็เป็นจริงในช่วงต้นครึ่งแรก แต่หลังจากนั้นก็ไม่อาจต้านทานพละกำลังนักเตะ new gen ของทีมชาติไทยได้ ท่านต่อไปครับ ยินดีกับนักเตะทีมชาติไทยสำหรับชัยชนะในแมตช์นี้ ขอฟันธงทีมชาติไทยจะได้เข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติเวียดนามของฉัน อย่าลืมมาตามนัดเพื่อพิสูจน์ความเป็นเจ้าอาเซียน ทัศนคติของแฟนฟุตบอลอาเซียนท่านสุดท้ายครับ ในฐานะแฟนฟุตบอลอินโดนีเซียรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยที่ทีมชาติสิงคโปร์แพ้ทีมชาติไทย เพราะยังไม่อยากให้ทีมชาติอินโดนีเซียเจอกับทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศ อยากให้เจอในแมตช์ชิงชนะเลิศมากกว่า นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของแฟนฟุตบอลอาเซียน ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งอาเซียนครับ